เอราวัณก็อยู่ไกลนะเอราวัณก็อยู่ไกล
ที่เท่าไหร่ แปดที่เก้า
โอ้ยเก่งจังไปดำน้ำ
โอ้มาดูปะการังแข็งแรง
โอ้โห สุดยอด
ก็จะมีช่วยเรา
เราไม่ไหวแล้วค่ะ
ไปดูไปดูกัน
เราไปทีไรเราก็ทะลุเชียงคานทุกที
ไปได้
ส่วนใหญ่ไปเชียงคานไปอำเภอ
ไปนอน
อะไรนะ
ด่านซ้ายค่ะ
เลยนะไปง่าย
จะมี
เก่ง
ดินแดนวัฒนธรรม
เก่ง
อืม
ไปนอนหลัดซ้ายคืนหนึ่งก่อนดูวิดีโอแล้วก็เสร็จเข้าไปเชียงคาน
เออใช่
ไปทีไรทะลุเชียงคานทุกที
นั่นแหละ
แต่ปีนี้ที่พักเต็มแล้วเนาะ
ใช่ใช่ ใช่เออพูดถูก
ของดีนี่อยู่ที่อำเภอด่านซ้าย
บอกแม่ก่อนนะ
อันแน่อันแน่
นะ
เออ
ก่อนละมาเนาะเต็ม
ใช่นะนี่คืออันดับหนึ่งของโลกเลยนะ
ก่อนละ เต็ม
อ๋อ
ไม่ใช่ธรรมดา
เออใช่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 
นะ
อ่า
มาหนึ่งตู้
อันดับหนึ่งของโลกเลย
ที่พัก บ้านผมบ้าน
ไม่เขาลงเฟซเดี๋ยวเขามีเฟซไอ้
ด่านซ้ายไทยเลย
ไม่เขามีเขาต้องลงว่าเทศกาลอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเราจะจิ้ม
เขาลงเขาลง
มี
ด่านซ้ายไทยเลย
ได้ด่านซ้ายไทยเลยค่ะเอากดเดี๋ยว
เออ
อ๋อพี่เขาเป็น
นี้เลยกดเดี๋ยวนี้เลย
เขามี
พี่เขาเป็นอะไร
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจำไม่ได้ เดี๋ยวจำไม่ได้
ในนั้นน่ะมี
อ่า
ด่าน
กดไปเลย
เอาเน็ต
ซ้าย
ค่ะด่านซ้ายไทยเลยนะคะ
ใช่ เออ
เฟซเหรอ
แล้วก็ก็จะมีอะไรให้เราค่ะ
เออ ใช่มันจะขึ้นมาหมด
แล้วเดี๋ยวเราจะส่งรูป
ด่านซ้าย
อ่า
ที่เราถ่ายนี้เข้าไปใน
อ่า
อ๋อ
อืม ไปเลยค่ะ
ด่านซ้ายอะไรไทยแลนด์ไทยเลย
ไทยไทยเลยไทย
ไปเลย
นี่
เลยด่านซ้ายไทยเลยค่ะ
มันไม่มีไม่ใช่
เลยเลยจังหวัดเลย
เลย
นี่
ใช่ไหม
อ่า
ใช่ไหม
นี่เลยจังหวัดเลยร้านนั่นจะเอาไหม
เลยจังหวัดเลยเลย เจอไหม
อืม
เข้าไปหรือยัง
นี่นี่ลงแล้วพี่นี่ไทยไอไอไอเบนไทยแล้ว
คนละที่กัน
ที่เดียวกัน
ที่เดียว ด่านซ้ายไทยไทยไทยอะไรดี
ได้ได้ทั้งสองคนเนี่ย
เข้าร่วมนี่ไง
เข้าร่วมเลย
เข้าร่วมเลย
โอเค อ่า
ด่านซ้ายไทยเลยเหรอ
อ่า อ่า
ไทยเลย
ในในไลน์หรือใน
ค่ะลาย
ในเฟซอ่ะ
ลงแล้วลงแล้วนี่คือกำลังจะไปใช่ไหม
เนี่ยด้านซ้ายไทยเลย
อ๋อ
คะ
เดี๋ยวภาพ
อืม
กำลังจะไปดำน้
หมู่นี่เราส่งเข้าในนี้ได้ไหม
จะเห็นกันไหม ำกำลังกำลังจะไปใช่ไหม
ด้านซ้ายไทยเลย
ภาพหมู่ถ่ายอ่ะ
ใช่ไหม อืมนี่เห็นไหมเมื่อกี้นี่ไงพระธาตุสีสองลักษณ์
เมื่อกี้เนี่ยที่ถ่ายอ๋อ
เราเราก็ได้แต่แวะ
ที่บ้านนี้
เบิร์ด เบิร์ด
ว่าเด้อ
ฮอต
จังหวัดอะไรคะจังหวัดเลยค่ะ
จังหวัดเลย
แต่บ้านนอนใหญ่ๆวะ
ไปไปเลยเนี่ยไม่เคยได้เข้าด่าน
บางทีก็ ฮอต จำจำ
ซอยซอยบ้านอ๋อให้มันเนาะ
โอ้
อ้ายได้แต่ทีละซอย
ไปภูทับเบิกไง
อืม อัด
ที่จะไปที่จะไป
เออ เขาพอว่าโอ้ย
เข้าทางภู
ปีนั้น
ไม่
คน
ซื้อกันนี้
สี่ห้าคนนี้ก็ยัง
เลยไปพอภูเรือ
ให้เขารถจอดหารถเข้าไป
อันนี้ได้
เข้าไป โอ้ยจนหามันจอดบ่มีมีงานเราต้องจอดอยู่บงแขวงว่าเออจะบงอันเหม็นแท้.